เปโตร ศิลา มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 31 ถึง 35 เมื่อพระเยซูเทศนาพระวจนะของพระองค์ พระองค์ทรงใช้การเปรียบเทียบเพื่อทำให้ผู้คนเข้าใจได้ง่าย การเปรียบเทียบที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่างหนึ่งที่พระเยซูทรงใช้คือ การเปรียบเทียบของเมล็ดพืช ดูเถิด มีคนหนึ่งออกไปหว่านพืช และเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าง บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน บ้างก็ตกกลางต้นน้ำ และบ้างก็ตกที่ดินดี เมล็ดพืชที่กระจัดกระจายในทุ่งหินก็เหี่ยวแห้ง เพราะรากลงไปลึกไม่ได้ เมล็ดพืชที่ตกบนถนน หรือบนหนามก็ออกผลไม่ได้เช่นกัน แต่เมล็ดที่ตกในดินดี แล้วเกิดผล100 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง ในพระคัมภีร์ พระเยซูเรียกใครบางคนว่า ศิลา บุคคลนั้นคือซีโมนเปโตร เมื่อเปโตรสารภาพว่า พระเยซูคือพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูตรัสว่า บัดนี้ท่านเป็นเปโตร ไม่ใช่ซีโมน ชื่อเปโตรมีความหมายว่า ศิลา พระเยซูตรัสกับเปโตรด้วยว่า เราจะสร้างคริสตจักรบนศิลาของท่าน นั่นจะเป็นเกียรติสำหรับเปโตรใช่ไหม อย่างไรก็ตาม เปโตรไม่เข้าใจเรื่องราวของการทนทุกข์ กางเขน และการฟื้นคืนพระชน ที่พระเยซูตรัสซ้ำแล้วซ้ำเล่า คริสตจักรจะต้องสร้างขึ้นบนเปโตร ซึ่งเป็นศิลา แต่ถ้อยคำของพระเยซูไม่ได้หยั่งรากลึกในเปโตร เพราะเขาเป็นเหมือนพื้นหิน ในท้ายที่สุด ขณะพระเยซูกำลังทานอาหารมื้อสุดท้าย พระองค์บอกเปโตรว่าเขาจะล้มลง และเขาจะต้องระวัง เปโตรมั่นใจว่าเขาจะไม่มีวันล้ม แต่หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพระเยซูทรงอธิษฐานเป็นครั้งสุดท้ายที่สวนเกทเสมานี เปโตรหลับไป โดยบอกว่าเขาเหนื่อย และไม่เข้าใจคำขอของพระเยซู ที่จะอยู่กับพระองค์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ดังนั้น เปโตรก็ล้มลง ฉันไม่รู้จักพระเยซู บางคนล้มครั้งเดียว แต่เปโตรล้ม3 ครั้ง พระเยซูทรงเรียกซีโมนว่าเปโตร และศิลา แต่เปโตรกลับเป็นพื้นหิน เขาไม่เพียงแต่จะเกิดผลไม่ได้เท่านั้น แต่เขากลายเป็นหินที่ตัวเขาเองตกลงไป แล้วเราล่ะ ฉันจะไม่ล้ม ฉันเป็นศิษย์ที่ดีที่สุดของพระเยซู ถ้อยคำเหล่านี้ไม่อนุญาตให้เราชนะการล่อลวง และให้เราเกิดผลแห่งพระคำ เราต้องจำข้อบกพร่องของเรา และระวังไม่ให้ล้ม เราต้องตื่นอยู่เสมอ และอธิษฐานในขณะที่เราอยู่เคียงข้างพระเยซู เมื่อเราดำเนินชีวิตเช่นนั้น เราจะสามารถเป็นเหมือนศิลา บุคคลที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง และสถาปนาคริสตจักรของพระเจ้า